สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง The Science of Being Great หรือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ผลงานของ วอลเลส ดี วัตเทิล วันนี้คือบทที่ สิบสาม ความคิด มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้มีแรงกระตุ้น เพื่อที่จะคิดอยู่ตลอดเวลา ศักยภาพบรรลุผลได้ด้วยความคิดที่มีประสิทธิภาพ แต่คนส่วนใหญ่มักจะถอยห่างจากการใช้ความคิด หากิจกรรมรื่นเริงผ่อนคลายมากมาย มาทำเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องใช้ความคิด ผู้คนอ่านตำราเพื่อศึกษาแต่ไม่ได้คิด ซึ่งไม่ถูกต้อง คุณไม่ควรพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน โดยไม่ได้คิดตามสิ่งที่เราอ่านไปด้วย จะอ่านมากหรือน้อย ก็ขอให้อ่านในสิ่งที่ดี และคิดตั้งคำถามสร้างประเด็นสำคัญไปด้วย ทำไมสังคมทุกวันนี้จึงไม่มีคนอย่างอับราฮัมลินคอล์น ก็เพราะว่านักการเมืองที่มีอยู่ในตอนนี้ สนใจแต่เรื่องตัวเองและมีจิตใจที่คับแคบ มุ่งสนใจแต่เรื่องของเงินตรา ผลประโยชน์และความสำเร็จของพรรคการเมือง ความเจริญทางด้านวัตถุ ปราศจากคุณธรรม ความคิดเช่นนี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นจิตวิญญาณที่สูงส่ง ในยุคของลินคอล์นได้จัดสรรสิ่งต่างๆ ด้วยหลักการแห่งคุณธรรมและความเป็นจริงที่ถูกต้อง มนุษย์จึงควรคิดแต่เรื่องสาระดีๆ เรื่องที่มีคุณค่าอันยิ่งใหญ่ แล้วพวกเขาจะกลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ความคิดคือการเติบโต เราจะคิดอะไรไม่ออก หากเราไม่ก้าวหน้าเติบโต ทุกความคิดจะนำไปสู่ความคิดอีกอย่างหนึ่ง การคิดครั้งแรกอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อคุณได้ก้าวสู่การคิด คุณจะใช้ประโยชน์ของตัวคุณเองได้มากขึ้น มีการเพิ่มเซลล์สมองอย่างรวดเร็วในทุกกิจกรรม และคุณจะพัฒนาความสามารถใหม่ๆ พันธุกรรม สภาพแวดล้อมได้ในแนวทางของคุณเอง ถ้าคุณคิดอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะพบ แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากมองข้ามความคิดของคุณ และใช้แต่ความคิดของคนอื่น คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณมีความสามารถอะไรบ้าง และคุณจะจบสิ้นทุกอย่างด้วยการไม่มีความสามารถใดๆเลย อีเมอร์สันกล่าวไว้ว่า ศูนย์กลางความคิดหรือแนวคิดของคุณ คือความเป็นจริงทั้งหมดของชีวิตคุณ ที่ได้มีการจัดเรียงและแบ่งสรรเป็นหมวดหมู่ไว้ การเปลี่ยนศูนย์กลางของความคิดนี้ คุณต้องเปลี่ยนการจัดเรียงและการจัดหมวดหมู่ของชีวิตทั้งหมด รวมทั้งสภาพแวดล้อมทั้งหมดของชีวิตด้วย คุณเป็นในสิ่งที่คุณคิด เพราะคุณคิดในสิ่งที่คุณทำ คุณอยู่ในที่ซึ่งคุณอยู่ เพราะคุณคิดในสิ่งที่คุณทำ ความคิดที่ดีจะทำให้คุณดำรงชีวิตอยู่ในโลกที่สมบูรณ์ ท่ามกลางผู้คนที่สมบูรณ์ จึงไม่มีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม จงคิดเกี่ยวกับเอกลักษณ์ที่เป็นหนึ่งเฉพาะตัวของคุณเอง กับอำนาจแห่งศักยภาพสูงสุด มันคือความรู้ทั้งหมดที่คุณมีอยู่ และคือปัญญาในตัวคุณ ซึ่งคุณเรียกหา คุณคือพระเจ้าถ้าคุณคิดเหมือนกับพระเจ้าคิด ถ้าคุณคิดเหมือนกับพระเจ้า คุณไม่เคยล้มเหลว ความคิดที่ศักดิ์สิทธิ์จะแสดงออกมาจากชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งความคิดจะบรรจบกับพลังแห่งชีวิต ความคิดที่ยิ่งใหญ่จะปรากฏออกมาจากบุคคลที่มีชีวิตยิ่งใหญ่ จงคิดอย่างดีและปฏิบัติอย่างดีเช่นเดียวกัน จบบทที่ สิบสาม อย่าลืมกลับมาติดตามบทที่ สิบสี่ ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ